สวัสดีครับวันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาซ่อมกุญแจรถ Chevrolet นะครับโคโลราโดนะครับ ปีประมาณ สองพันสิบเก้า นะครับ ลูกค้ามีดอกกุญแจที่ใช้งานประจำอยู่แล้วนะครับ แต่ปัญหาที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะครับ เสียบกุญแจไปที่เบ้าสตาร์ทนะครับ กุญแจเสียบได้ปกตินะครับ แต่บิดกุญแจแล้วไขไม่ได้นะครับ แข็งเลยนะครับ ไม่ขยับเลยนะครับ ซึ่งเป็นอาการประจำของรถรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำการรื้อซ่อมเปลี่ยนอะไหล่นะครับ ครับ ผมได้ทำการถอดตัวไส้กุญแจออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนอะไหล่ที่แตกหักเสียหายนะครับ แล้วมาประกอบอีกครั้งนะครับ ครับ ผมได้ทำการเปลี่ยนอะไหล่นะครับ ที่แตกหักเสียหายที่สึกหรอจากการใช้งานมาหลายปีนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ดอกกุญแจก็ทำดอกใหม่ให้ลูกค้านะครับ แก้อาการสึกให้เรียบร้อยนะครับ ดอกกุญแจเก่าก็ต้องเลิกใช้ไปนะครับ เดี๋ยวไปประกอบรถแล้วก็ทดสอบสตาร์ทอีกครั้งนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากทำการประกอบรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียบกุญแจดอกใหม่นะครับ บิดกุญแจ on ครับ เหยียบคลัตช์ครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Chevrolet นะครับ มีอาการเหมือนในคลิปนะครับ ดอกกุญแจสึกนะครับ กุญแจเสียไขไม่ได้นะครับ ไขกุญแจติดติดขัดขัดๆนะครับ มีบริการหรือถอดซ่อมแก้ไขถึงที่นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ